สวัสดีครับ วันนี้ก็มาชมตะกรุด ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เป็นเกจิอาจารย์ เมืองอยุธยากรุงเก่า ซึ่งตะกรุดของท่านมีชื่อเรียกว่าเป็นตะกรุด มหารูด ก็มีขนาดตั้งแต่ สาม นิ้ว สี่ นิ้ว และ ห้า นิ้ว เอกลักษณ์ตะกรุดของท่านคือเป็นตะกรุดที่ฉัก ถักเกลียวเสาเดียว เวียนซ้ายและเวียนขวา นี่ ดอกนี้ก็เวียนคนละฝั่ง อันนี้เวียนฝั่งเดียวกัน อ๋อกลิ้ง ก็เอกลักษณ์ของท่านก็คือเป็น ใช้เชือกป่านปอนี่แหละในการทำ มัดตะกรุด แล้ว นำไปจุ่ม รักบางๆที่มีสรรพคุณในการ ยึดยึดเกาะยึดเหนี่ยวแล้วก็ทาบรอนทอง ทับไปอีกทีหนึ่ง ส่วนดอกนี้จะเป็นบรอนที่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ค่อยได้ผ่านการใช้ จะมีลักษณะที่สวย ดอกนี้ก็ทามาน้อยๆ ดอกนี้ผ่านการใช้มาค่อนข้างที่จะมากหน่อย เดี๋ยวเราจะส่องให้ดูว่า ความเก่าในช่วงอายุประมาณก่อนปี สองพันห้าร้อย ประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เก้าสิบ มันเป็นยังไงนะ ทองแดงของท่านก็จะมีลักษณะบาง เป็นทองแดงแผ่นทองแดงที่ ไม่รู้ว่าเป็นโลหะผสมหรือเปล่า เพราะว่ามันมีเหลือบเงินเงินออกมา หรือว่าอาจจะผสมอย่างอื่น ไม่เช่นพวก ผสม โลหะชนิดอื่นลงไปนะ นี่ก็ไม่ทราบ โอเคมาเดี๋ยวเรามาส่องกันว่าตะกรุด ดอกนี้มีลักษณะเป็นยังไง เป็นลักษณะแบบนี้ ก็ ม้วนกี่รอบเนี่ย ม้วนประมาณ สี่ห้ารอบได้ ไม่ตายตัวนะบางทีเราไปกำหนดว่าตะกรุดดอกนั้นดอกนี้ม้วนกี่รอบกี่รอบเนี่ย บางทีดอกที่สร้างในคราวเดียวกันมันอาจจะม้วนไม่ถึงรอบที่ บางคนกำหนด พูดถึงว่าม้วนม้วนห้ารอบเท่านั้นม้วนสี่รอบเท่านั้นอย่างนี้อย่าไป อย่าไปเจาะจง เป็นจุดตายในการสังเกตนะเพราะว่า ตะกรุดแต่ละดอกเนี่ยสร้างคนละวาระสร้างคนละเวลากันบางทีมันก็ ไม่เหมือนกัน วันนี้จะมีรอยจานให้เห็นนิดนึง น่าจะเป็นตัวยะ ตัวนี้ ก็เป็นเชือก เชือกที่ผ่านการใช้มันก็จะเป็นพวกเชือกป่านปอแล้วก็ยังมีบรอน ทองให้เห็น ลักษณะแบบนี้อันนี้น่าจะเป็นหลุดหลุดชำรุด ชำรุดออกไปน่าจะประมาณ ม้วนสองม้วนได้ดูไปละ ก็ไม่ถือว่าเสียหาย ก็ถือว่ายังยังสภาพยังน่ารักน่าใช้อยู่ ยังผ่านการใช้ก็จะประมาณนี้เพราะว่ายังมีรักบางๆแล้วก็บรอนทอง บรอนทองที่ใช้ในการ ทาทับเป็นการฉลอง ตะกรุดก็ยังพอมีให้เห็น ดูความเก่าสังเกตความเก่าจากเชือก เชือกที่ใช้ เชือกป่านปอนะก็เชือกที่ใช้ ใช้ มัดกระสอบข้าวแหละทำกระสอบข้าวกระสอบป่านนี่แหละ แต่ว่าเป็นเบอร์เบอร์เล็กเบอร์ขนาดเล็กหน่อย ก็นิยมนำมาทำตะกรุดตั้งแต่สมัยยุคโบราณ นี่ยังมีรัก บางๆแล้วก็มีทาทอง แล้วแต่ดอกนะบางทีมันก็ กายภาพสภาพกายภาพของเขาก็จะไม่เหมือนกันเท่าไหร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ให้สังสังเกตโดยธรรมชาติโดยรวมของตะกรุด ไม่ว่าจะเป็นโลหะ เชือก รักทองที่ใช้ในการ เป็นส่วนผสม ก็จะมีความงามแต่ละดอกเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปเพราะว่า เป็นตะกรุดที่ค่อนข้างที่จะ พบเจอน้อย แต่ถือว่ายังพบเจอในสนามพระ ยังพียังพอยังพอมีให้เห็น โลหะของเขาเหมือนมีเป็นโลหะที่ เหมือนผสมโลหะชนิดอื่น ในการทำ ดูตรงนี้ มีเหมือนขาวๆเหมือน ไม่ได้ไปยิงเปอร์เซ็นต์ดูว่าเป็นโลหะชนิดไหนนะแต่ประมาณสังเกตดูประมาณนี้โลหะเขา อืมคร่าวๆก็จะมีให้ดู ให้ดูกันประมาณนี้นะ สำหรับ อาจารย์ท่านใดมีข้อ แนะนำยังไงก็สามารถ แนะนำการสังเกตเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับ คนที่กำลังศึกษาอยู่อย่างผมเนี่ยจะได้ เป็นแนวทางในการสะสมต่อไปแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์กับคนรุ่นใหม่ๆที่สนใจในเครื่องรางประเภทตะกรุดของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ